สวัสดีทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับอลิสาสาวน้อยเวียงจันท์เนาะแล้วก็บเบาเอชิมงานบ้านนะสวัสดีครับสวัสดีอีกคลิปหนึ่งนะครับตอนนี้เขากลับมาอยู่ที่ตลาดลาวเราจะเป็นตลาดที่แกงไงเนาะทุกคนนี่ครับอยู่หน,น้าตลาดเลยเนีย่ซึ่งจะเป็นตลาดที่รวมมีทั้งของกินสซของกินซุปแล้วก็อาหารหลายๆอย่างเนาะมื้อนี้ทากจะทาเบ้าเอมาเลาะตลาดลาวอยู่ที่เวียงจันทร์คลังแรกงเนะาะแสดงว่ามื้อนี้ให้สาวเล้าผ้าเบาไทยเลาะตลาดแม่นะ อันนี้จะเป็น,น<อ>มื้อั้งแรกเลยเนาะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่บา้านเอซีได้เลาะก,กับน้องอลิสาสาวน้อยเวียงจันท์หลังจากที่พี่น้องติดตามมาตลอดวันนี้สิให้สาวเล่าผ้าเลาะปั่นจามไปเบิร์กับน้องอลิสาครับออลิสาก็บ,บ่เคยมาตลาดนี่กับเชือดดี่ว่าผ้าเลาะเนี่ยป <ะ S 2> ่ไปส่วนมันจะมีป่าป่ามีแต่ป่า,ปากับไก่ครับตอนนี้โอ้พี่น้อง อันนี้จะเป็นไข่มดแดงหอยโอ้ตลาดใหญ่ตานี้ตลาดใหญ่มากยเนี่ยมาเคยมา,ยมาเมาอ้อาอลิสาเคยมาบ้างนี่เปล่ามาเคยมา,ยมายอันนี้ก็เป็นตลาดเปิดใหม่นะตลาดเปิดใหม่พร้อมเพาะี่น้องครับอันนี้คือตอนนี้ผมอยู่ในตลาดลาวครับปวดหัดน้อยอยู่น้อยกินผักสดบักพริกบวกลาย อันนี้ซาสิเฮซียังเส้นยังวะอะเห็ดเรอเบิร์นซะก่อนโอ้พี่ตาพี่น้องถือว่าเป็นตลาดใหญ่ อันนี้โซนยังเนไงอลิสาพาเบิงด้วยหนิอันนี้จะเป็นโซนอ่ะของของสดจะเป็น,น่ยนโซนของสดจะเปลี่ยนวัคซีนพวกที่ถือที่นัวที่เบสสิ้นแบกอันนี้บอกปกติอันปกติคนเราเนี่ยเพิ่นสีนิยมกินแบกได้นะแบกเพิ่นก็นมาก,กินเป่นบหมครับเมื่อก่มันก็อนลี้ยงเต็มจับพวกคนนบบ แมแล้วแต่คนบ้าอีหมักเบ้เอ๋ไม่ค่อยได้กินนะครับแบบซอยจุนี่กินกินดีอันนี้จะเป็นปลาโอ้พไปดองครับปลาตัวใหญ่มีแต่ตัวใหญๆ่ๆเลยสดๆเลยเด้อมื้องมั่นใจพาบ้าอีไปเผื่อปลาอุบัติที่ฟังสุดในในชีวิต โอ้อันนี้อันนี้ซ้นกินบ่กินซาเจุเยวบ<ะ>้าวมันเป็นจานไหนเพาซืา้อซจโอ้อันนี้เป็นอะลิสาเป็นงัวอยากอะิากินเป็นบ้าี่ย <c oughs> เดี๋ยวค่อยถามเนี่ย <c oughs> เป็นขายซีน,นบักก้ากิน โอ้ย่างหล่อหล่อเบิ่งเนื้อสดๆครับพี่น้องพูดนะครับเนื้อสดๆเลยเครื่องแห้งเครื่องแห้งเครื่องแห้งก็คือผัดพวกเส้นบ่มันก็จะเป็นแบบพวกซองปรุงน้ำปลาอย่างเงี้ยอ้อเอานี่แบบเครื่องแห้งพวกอ่าแป้งนัวน้ำปลาอี่อย่างต่างๆเอิ้นเครื่องแห้งแม่นๆอ๋อ เดี๋ยวไปเบิ้งส้นผักกันพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากอันนี้นนกบโตเอียนภาษาไทยเอิยนเอิยนอยังรู้บอเอียนี่เอียนเอิยังรู้บอว่าภาษาไทยเอิยนอยังบ้านอดิษฐาเนเอียนเล่นว่าบ้านอ้ไรก็เอียน,น,น,นแต่ภาษาภาษาภาคกลางเอิยนว่าบ้าไหล ป้าไหลบ้าไอ,อ้เกินเย็นเท่ากันป้าไหลก็เย็นนี่แหละภาษาอีสานเย็นภาษาฮ้างกันภาษากลางเอินว่าป้าไหลอ๋อโซนนี้จะเป็นโซนเครื่องแห่งเคลือบลิสาวาเมินบะ อ๋อผอของใส่ในพอของใส่ในครัวเรืองนอี่เอิวมาเครื่องแหงเพราะว่าสิเป็นผงสุดรสด,ด,ดีน้ำปูน้ำปลาเป็นเครื่องปรุงต่างๆนี่คือเครื่องแห่อเอเอไปซื้อซื้อ,อน้อปลาหงย,งยนเครื่องแหงอ๋อถ้าเป็นพวกเครื่องสดนี่ปะสดจ้ะเอิญ<พ>แหงพวกแบบไปซื้อซื้ซอโอ้นี่ครับ อันนี้จะเป็นส่วนของเครื่องแห้งไม้ลายครับตอนนี้ก่ะยังมาสักระยะหนึ่งอริษาะป่ะเนี่ยโบแมนตัวซ้ำอริษสาวคนป่ะเนี่ตัวใหญ่มากได้อะไงอ๋อแกงน้ำไม้แกงแขงน้ำไม้ขนมป้าปลาสาวป้านาสาว อันนี้อันนี้ป่าน้ำโขงมือไเมนบอปักไปปักเ่มาต่ปักเซ่ปลาน้ำโขงมันบอสนแมงดาแมงดาตปัซตัวซับอดิษาเลยได้ไเที่ยวกันมั้งล่ะโอ้สาิษาอลยปะเอาอย่งอื่น่ะเนี่ย บอ๊ง่ายง่ายเอวเจ้าจินซินอยู่วะเห็นซินงูอะไรอยู่หานจินอยู่วะไปเดี๋ยวบอแมนพูดถึงเอาซุ้มไอกินบ่ล่ะกินซอยจูเห็นบ,นบโ่โอเคโอเคโอเคไปเอาซื้อซีนไปซอยจุสกิแรงเงินบอชิพชิปแรงเงิน ่อยไปเรียกในในหาดเน,ะน,น,น,เนาะอริสาอยากได้ซ้น,หนไหท่าน <c oughs> นี่ป่นี่เรอาซนประเทศไหนินซนอย่างอะจัไหกัได้ใส่จุบ่ะ เป็นเป็นเป็นซุดเราตั้งแต่เราตับตับอรมัี่มี่อารอรซเดงครับย่อสี่รองหยดิากินซายจบงเมื่อกินได้บว่าเป็นอบบางบางสิ่งกิไ้อเอะกินแล้วก็อันนี้ก็เคยกินสตัดอเลือดูน่ยจมันต้องมี คนกระมักลายบอสเป็นก้อนนั่นแหะอ้แมนแล้วอันนงาเชีนี่เอออาันี้นีเดี๋ยวผมใจ่ได้กินดิบด้กินเอาซอยจุกคือกดิินดิบเขาจะไม่ให้กินนะเออดาสิเดสิเฮนให้ชิมเพราะนั้นจะซอยจุ ก้กับลูกในนึเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นเดี๋ยวจะเห็นให้ซิมเบิ่งเอาแล้วก็มีเพียมีหยังมอเพียมีโอ้ได้ตับก้อนมึงใหญ่เลยตัวเนี้ยมีอีหยังพันสวนออ่าก็จะกินอันดิสาร้องมึงบ่ลองบ่ไปลองที่สวนเอาแบบกินอยู่แบบบรรยากาศแบบทุ่งนาใช่ไอมแมงเป็นนาตัวจิ๋วโดนแลเราทำได้เห็นบ่ ใส่น <laughs> ้ำลายเลยโมโหบมเคยโมซื้อมาที่ยากเลยเดือเด <laughs> ือนบอลแล้วน้ำลายไหลตอนนี้เขาก็ซื้อสิ้นครับได้กันก็ได้นล้วมันเพื่อนตอนนี้ก็เขาซื้อสิน้นบนราคาหนึ่งแสนนะครับกีบเนอะกีบนนเป็นซุดเนาะเป็นซุดพี่น้องหลายคนเพิ่นเข้าใจว่าเงินแสนของเราเนี่ยมันจะคนที่ไปเคยมาเนี่ย คนคิดว่าเอากระสอบใ<ช>ส่เอาบะเมียนนี่มันไม่ใช่ได้ความเข้าใจของคนไทยนะ่ะคิดว่าจะเป็นปึ๊งงงงไม่ใช่ครับได้ความเป็นจริงครับหนึ่งแสนเนี่ยมันคือหนึ 1, ่งใบหนึ่งใบได้พี่น้องมันบอกเป็นว่าจะเป็นใบพันเป็นร้อยใบยคือจังเงินไทยเฮาเด้งไม่ใช่นะารู้สากมันคือหนึ่งใบอันนี้ก็คือแสนใบห้าสิบพั 5, นใบห้าสิบพันห้าสิบพันพี่น้องเบิองห้าสิบพันนั่นคนไทยเนี่ยห้าสิบพัน หา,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 าสิบใบก็หาหมื่นกียบคนลาวเสีย่าหาสิบพันมูลราคาของเนื้อเนี่ยไอ้สาจว์จะเอาเครื่องหนึ 1, 000. 1, 000. 1, 000. ่งแสนแล้วไอ้เนาะหนึ่งแสนหนึ่งแสนเขาจะได้ใจแค่หนึ่งใบ,บตัดมูลจะตืมให้นะดิ่มูมูลงามก็ได้มันเป็นยางตืมให้แล <Okay. S 1> ้วก็เรียบร้อยออออออไปเข้ารอตาบโอเค วุาอเอฟซียูล่าแมนแทกแมนกรอบแมนแท้แมนแท้มึงขยันยูล่วเด้อติดตามตลอดมการเจอตัวจีนมาซื้อโดนก็ียกว่าเป็นเนาะแมนแทกมัมึเนี่ยอันนี่สามารถจื่ได้ทรงยังหลักคันเอซีดิเอาเนียมาเคยเห็นบรรทัดแมนแบบว่าันเกี่ยวกันนะฮาวกไปกไป้ตตัค่อยเดี่ยวสั่นเคยเห็น เื่อี้ฝากซองอลิสาเด้อเอาอ้าวบ้านบ้านยุทธเหว่ไหนยี่ใกล้ใ้นี่บอกโอ้โอ้ทางไหนเจ้าใช้ใส ก็คือส่วนรวมเลยนะส่วนรวมโดยหู้ซื้อจากไหนฮู้ซื้อจางไหนมันได้เจออ่าปะเออ่เออโดย0สี่สิบห้าพันเอาไปห้าสิบเท่าน้แหละเออเออ เดยเดยอยงนนะนที่ไหนปกติานเห็นดกน่อ้างลงสนงในี่ก็คืออเงินทนหรือซี่เคยเบิงซองกออิเนาะแต่เขาโมเมนต์ขันแบบนั้นนะูจักกเอิเาเคยเบิ้งเรู้จักซ่งลูกสาวบอลลาันนีอันนี้ารใหการใอ้กาเขาก็ส่งย่เยนย ข้อไปนั้นกดเข้าไปเบิ้งแล้วก็กดติดตามเจ้าเอิญอ่ะอาริสาสาวน้อยเมียงจันท์ดยอ,อดยคู่นั้นล่ะอ,อ่าทีมงานบ้านนาซ่องทีมงานบ้านนาเอไฟฟ้น,น,นี่อเอฟนีไลท์ 老奶奶。 เอาตอนเมริกาเพื่อนล้มกันเอ,อ้มมาาย,อยเ<อ>มื่อกี้เนาะจะคือเจอคน <มา S 1> ที่รู้จักเฮารู้จักเบอร์เอนเนาะเคยเบิร์คลิปกะเป็นอีฟปกติมาอย่างจริงบุบบกเคยมีคนรู้จักดอกเพราะว่าเฮาไปได้แบบเอยียงขนาดไหนพราะได้ไงเพราะมากับเปาาเอา๋เลย มาเราเองแพลวพาวเนาะเราเองมีคนรู้จักแพลาวแพวพาวเจ้ยวกะพอดีกะบางส่วนท่านกะรู้จักเลยว่าเพิ่นเพิ่นจำได้เป็นสาวอ่ะเอียดปะสาวเสื้อเสียงขวงสารวัลครับไายมองไายบอลยุทตลาดนี่ก็มีหลายคนหลายแข่งเนาะเขาจะมาขายกันเลี้ยวแต่นสองคนก็สำเนียงบวคือกันอะีรสายยากเ่า กเกินเข่าเาอกเอกเมียอปิงไกมาให้อันนี้นี่ของกิ๊บุบงของกิุเราเอกิไม่กินไม่บอไันรวมอาออลองลมึงกันเลย อันนี้เพื่อนเอ็นวานยำยำอะไรนะยำจ,จีนยำจีนแม่จะเป็นเป็นแบบหม่าล่านะคือหม่าล่านะตัวเองคือเป็นยำหม,ม่าล่านะบอกยำหม,ม่าล่าประมาณคล้ายๆอะไรหลายอย่างมาพ่มกันโอเคนะเอ,อยากลองเบิง้งอยากลองเบิง้งคือกันครับดีนละเตดครับนี่ยดูดิ หลังจากเลือกวัตถุดิบเราที่หล่งไอว่ามันเท่าสิบเห็ดเองบะแมนหกขีดกันไหมกขีดแมนนเราซื้อหกขีดห้าสิบพันหกขีดห้าสิบพันเจ้าขาย็นขีดดถ้าเป็นเงินอนไ้กับประมาณ2องร้อยบอร0้กว่าร้อกว่าบาทร้อยห้าสิบร้อยสบาทประมาณนี้ร้อยยี่สิบมั้ร้อยยี่สิบาะร้อยยี่สิบบาท เพื่นกะเดี๋ยวว้าเอเซียนลองให้บ้าเอซิมเนาะแบบว่าแมนแมอ่าอ่ะว้าเอคือซิบุเคยได้ซิมมันบป่ครับยังบุเคยได้ซิมบุเคยแล้วเออก็ลองให้อ้าวยุทธกันบุได้ไผยไหมเ่นกันแล้วแต่เด้ได้สิเฮ็ดไปอ่ายุทธให้น่ะจะไปท่าเป็นแบบนี้น่ะบุเอ๋ยก็จะซื้อไปปุ๊บตามน้ำจิ้มสมไหมยำยำแบบเปรี้ยวๆไหมครับอธิษฐานยำธรรมดาแต่แต่อันนี้เป็นยำยำจีนอันนี้เป็นคือสูตรมาจากทั้งฟังจีนเล่นบ่ะครับเนี่ยนี่ รถเนิยมมาจากทางฝุ่นรถซัดที่เป็นแบบมาล่านิดนึงครับถามิมน้ำกัลแล้วก็อิฐเดาสิผ้าให้อดิสาผ้าไปลองเบิ่งซื้ออิ่มลอยเบิ่งได้อยากให้รู้ว่าเพิ่นถามเบาเอกเขามาหลายว่มาอิ่มลอยขวดนึ่งนะอยู่แล้วซื้อเท่าไหร่เดี๋ยวอดิสาผ้าไปซื้ออิ่มลอยไปนี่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  โอ้เดี๋ยวสิพาไปเบ่งของของญุ่นว่าแต่ละชิ้นแต่ละอย่างราคาเท่าไหร่เดี๋ยวสิพาไปอัปเดตเบ่งว่าสินค้าไทยในประเทศลาวราคาเท่าไหร่พี่น้องทาตามติดเบ่งคลิปต่อไปเลยเดี๋ยวว่าเอาีสิเฮดอันนี้เพื่อเป็นข้อมูลให้พี่น้องเขาผู้ที่อยากมาเที่ยวน่ะได้เบ่งชิมชิมก่อนเท่าไหร่ทีมไหนกูวางเออกว่านี่ที่นี่ bạn thêm có được ăn đâu. được không? mua à? không ai mua à? không ai được ăn. tôi muốn một lần. tôi không phải được có bia. tôi không phải được ăn này tôi không phải được ăn này tôi không phải được ăn bia. tôi không phải được ăn bia. tôi không phải được ăn bia. tôi không phải được ăn này tôi không phải này không phải คือก็เป็นจริงอะครับบอเอฟบอบอลูรถเพราะว่าบอลูว่ารสนิยมของพืนที่กินอะมันเป็นยังไงถ้าเป็นย่ำเปรี้ยวๆนะผมผมจะรู้ดีนะครับว่ามันเป็นไปยังไงแต่ว่ายังสิบบอเคยได้กินก็เลยบอลูว่ารสนิยมมันเป็นยังไงกันเลยให้บอเคยกินอะชิมเลย ตัวอริสากับเรได้เป็นคนที่มากินน้ำจิ้มขนาดนั้นแต่กลิ่นเนาะยังไม่เคยได้สัมของกินแม้แต่เดาลิ่นนะมาลาครับรสชาติมันมีกลิ่นของมาลาบ้านเขาเดาลิ่นัตหน่อยอ่ะเป็นอาหารจีนเนี่ดาลิ่นัตหน่อยน้ำจิ้มอันนี้ก็ซับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับบายอีกภาพพี่น้องห้องมายังรอตลาดนะครับเนาะ เอาบางช่วงบางตอนนะครับก็ได้แวะถูกซอกถูกซอยนะครับหลังจากที่เฮ้ากลได้ไปย่างตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าห้อนและกาได้ไปศึกษาเรียนรู้บึงราคาต่างๆได้ไปเห็นอลิษารูา้สึกยังไงครับตลาดตัวที่เ้าไปเนะาะอลิซ่าก็เงังบยเเคยไปจากเชื้อกันจะเป็นครั้งแรกเลยที่เ้าไปกับ รู้สึกว่าตลาดนี้จะเป็นตลาดที่ไงไงแห่งหนึ่งของในเวียงเลยเพราะว่าตลาดไงมันกะมีหลายมีหลายคือกันแต่ว่าตัวตรงนี้มัจจะเป็นตลาดเปิดใหม่เนาะซื้อว่าตลาดลาวไผ่ที่เคยไปกัคอมเมนต์บอกเลยเนาะเพราะว่าเพราะว่าแบบแบ่งปันประสบการณ์ในการเป็นตลาดันของคนลาวเนาะซึ่งภผ่ที่อยากมาเชียรลาวแล้วอยากไปเชียวตลาดนี้ก็สามารถไปเชียวได้เนาะ ติดอยู่กับอ่าสอาชาคิวรถเมย์คิวรถเมย์สายใต้ที่เดินทางไปอ่าภาคใต้เมื่อกี้วงหันซิมย้ำจีนเนยังไงในความรู้สึกขอความชินเห็นไหอ๋อสำหรับอลิสาร์วาสำหรับอลิสาร์ย้ำจีนกะถามว่าเซฟโบในความคิดอลิสาก็คือมันมันมันเกิบมาได้แบบว่าเฮาแบบถึงขั้นมักขนาดแต่ว่าเฮากะ โอเคถึงได้โอเคสำหรับคลิปนี้ครับกาขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นจนห่อนปัจจุบันนี้นะครับขอบคุณที่เป็นน้องใจให้บ้าเอแลวก็น้องอลิสาสาวน้อยเวียงจันอย่าลืมเนะ้ <c oughs> อย่าลืมเข้าไปติดตาม่สองอลิสาสาวน้อยเียงจังนเนด้วบอกว่าเขาจะได้เห็นคลิปลงเรื่อยๆให้ทุกคนเบ่องอยู่หนอต่างแต่ว่าต้องให้บบาเออยู่มาล่เพื่อพักเพื่อเป็นแบบกำลังใจใเนาะเพราะว่าบ้าเอจะ เป็นคนซัพพอร์ตเฮาแล้วก็เป็นคนอยู่เบื้องหลังแล้วก็เป็นคนคที่ส่วยในด้านนี้ร<น><น>ออยอาสีบให้พี่น้องผูดด้ใดเบื้องคลิปนี้อยู่เข้าไปตามกด Subscribe ให้น้องเลยณนะตอนนี้ครับเนี่ยๆช่องช่องยูนี้ครับไปกดติดตามให้น้องอธิสารละลายครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ